ดับเบิลยู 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 ดอท S Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติ ราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คลิปนี้เป็นชุดตะกรุดสุดขลัง แล้วก็เป็นตะกรุดของหลวงปู่เช้า วัดห้วยลำไย จังหวัดนครสวรรค์ อันที่จริงหลวงปู่เช้าอัตจิตโตแห่งวัดห้วยลำไยนั้นท่านเป็นพระเหนือโลก ผมใช้คำนี้นะ คำว่าเหนือโลกหมายความว่าก็ไม่ได้ยึดไม่ได้ติดในโลกแล้ว ไม่ได้คล้องแวะในโลก ก็คือท่านบำเพ็ญศีล สมาธิ ปัญญา เป็นพระลูกวัดนี่แหละครับ ไม่มีสมณศักดิ์ใดๆเลย แต่ว่าท่านมีภูมิธรรมสูง แล้วก็ท่านมีเวทวิทยาคมสูง นอกเหนือไปกว่านั้น ท่านก็ปฏิบัติแนวทางกรรมฐาน ท่านมีอิทธิฤทธิ์ให้ผู้คนได้พบเห็นในหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะกับวัตถุมงคลของท่านที่คนนำไปใช้นำไปบูชาแล้วเกิดประสบการณ์มากมาย และประสบการณ์พระเครื่องของหลวงปู่เช้าเนี่ย ถ้าจะว่ากันตรงๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ชนิดที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ฟ้ามหาลาภนี่ก็เด่นในทุกเรื่อง โดยเฉพาะด้านเมตตาค้าขาย ด้านโภคทรัพย์ พญาครุฑ ครุฑของท่านนี่ก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับว่าดีทางด้านความเจริญรุ่งเรือง ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่การประกอบกิจการการคุ้มครองดวงชะตานี่ก็มีพระพุทธคุณปรากฏอยู่ให้พบได้เห็นอยู่ ส่วนวัตถุมงคลอื่นๆ ก็อย่างที่บอกแหละครับ มีประสบการณ์เยอะและเป็นประสบการณ์ชนิดที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตเลย อย่างตะกรุด ตะกรุดที่นำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้คือตะกรุดนารายณ์สี่กรแผลงฤทธิ์ อ่ะ ชื่อนารายณ์สี่กรแผลงฤทธิ์ อันที่จริงหลวงปู่เช้าท่านสร้างตะกรุดมาหลายรุ่น แล้วโดยเฉพาะที่เป็นชุดตะกรุดสี่จตุรฐานหรือว่าตะกรุดสี่ธาตุ คำว่าตะกรุดสี่ธาตุนี่หมายความว่ามีตะกรุดในแนวทางหรือว่าในพระพุทธคุณในเคล็ดลับวิชาเดียวกันสี่แบบสี่ชนิด ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยแห่งวัดเพชรบุรีครับ หลวงปู่หงส์ท่านสร้างตะกรุดสี่จตุรฐานก็คือหมายความว่าเป็นตะกรุดสี่แบบ เป็นตะกรุดดิน น้ำลมไฟอันนี้ง่ายเห็นรูปแบบง่ายชัดเจนเลยว่าเป็นตะกรุดที่มีคุณวิเศษหรือว่ามีอิทธิคุณแตกต่างกันถึงสี่ชนิดแต่ว่าเป็นตะกรุดที่รวมชุดเดียวกันหลวงปู่เช้าท่านก็สร้างตะกรุดในแนวนี้เหมือนกันตะกรุดในแนวนี้ที่ผมจะบอกก็คืออย่างเช่นตะกรุดนารายณ์สี่กรแผงฤทธิ์นี่แหละครับ ก่อนหน้านั้นท่านสร้างเป็นตะกรุดนารายณ์เหมือนกันนะเขาเรียกว่าเป็นตะกรุดนารายณ์พลิกแผ่นดิน แล้วก็จะมีตะกรุดนารายณ์เกลื่อนสมุทรเป็นซีรีส์ตะกรุดในชุดในประเภทเดียวกันในแนวทางในอิทธิคุณเดียวกันแต่ว่ามีพระพุทธคุณแปลกแตกต่างกันออกไปสุดแล้วแต่เคล็ดลับวิชาของแต่ละตะกรุดแต่ละชนิดตะกรุดนารายณ์สี่กรแผลงฤทธิ์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีราวปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าหลวงปู่เช้าออกตะกรุดดอกแรกหรือว่ารุ่นแรกชื่อว่าตะกรุดนารายณ์พลิกแผ่นดิน เป็นตะกรุดดอกไม่ใหญ่มากแต่ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้มากอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าตะกรุดของหลวงปู่เช้านั้นท่านสร้างท่านทำตามตำราพิชัยสงคราม ว่าด้วยกลบทนารายณ์พลิกแผ่นดิน มีคุณวิเศษหรือว่ามีอิทธิคุณทางด้านกลับดวงพลิกดวงให้ดีขึ้นเจริญขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นตะกรุดนารายณ์พลิกแผ่นดินของหลวงปู่เช้านี่ปัจจุบันก็หาพบหาเห็นได้ยากแล้วนะครับด้วยเหตุที่ว่าสร้างไม่ได้เยอะหนึ่งแล้วก็สองคนนำไปใช้ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์พอมีประสบการณ์ก็เกิดอาการเช่าเก็บ หวงแหนขึ้นเพราะว่าก็ทราบกันอยู่ในใจว่าไม่มีหลวงปู่เช้าที่จะมาทำมาเสกตะกรุดสุดพิเศษให้อีกแล้วดังนั้นคนที่มีประสบการณ์ก็เช่าเก็บกันเรื่อยมาฮะเรียกว่าเก็บเข้าลังกันเงียบเลยทีเดียวครับ ในครั้งนี้หลวงปู่เช้าท่านให้สร้างตะกรุดดอกยาว สามจุดห้า นิ้วลงพระยันกลบทนารายณ์แผลงฤทธิ์ ก็คือนารายณ์สี่กรนี่แหละครับ ตะกรุดนารายณ์สี่กรนี่ก็เป็นกลเม็ดเคล็ดลับตามตำรับตำราพิชัยสงครามเช่นเดียวกับนารายณ์พลิกแผ่นดินเหมือนกันครับตะกรุดนารายณ์สี่กรนี่ที่จะนำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้มีขนาดความยาว สามจุดห้า นิ้วครับเป็นแผ่นตะกั่วลงพระยันนารายณ์สี่กรหรือว่านารายณ์แผลงฤทธิ์ พอกด้วยคลั่งพุทรากิ่งขวางตะวันอืมพอกด้วยคลั่งพุทรากิ่งขวางตะวันมีพุทธคุณดุจเดียวกับนารายณ์พลิกแผ่นดินทุกประการคือสามารถมีอิทธิคุณทางด้านพลิกฟื้นดวงชะตาให้ดีขึ้น ร่ำรวย มั่งคั่งขึ้นมั่นคงด้วยทรัพย์สินเงินทองแล้วก็เสริมด้วยบทแผลงฤทธิ์คือแฝงแล้วก็มีอำนาจทางด้านตบะเดชะ มีฤทธิ์มีเดชดุจพระนารายณ์แผลงฤทธิ์ มีอิทธิพลเหนือใจคนเขาข่มเราไม่ได้เขาทำร้ายเราไม่ลงคงศักดิ์ไว้ยศหมายความว่าถ้าหากว่าท่านรับราชการก็จะเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนยศ ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปลูกน้องรักใคร่เจ้านายเอ็นดูว่ากันอย่างนั้นปรากฏชื่อเสียงแผ่ออกไปคิดหวังทำงานการสิ่งใดก็ไม่มีใครขัดขวางจะสำเร็จผลโดยพลัน ดุจมีเทวดามาเสกให้ด้วยฤทธิ์ ดุจมีพระนารายณ์มาประสิทธิ์ให้ด้วยใจรักนี่กลบทหรือว่าเคล็ดลับท่านบอกอย่างนี้ทีนี้คุณวิเศษอีกด้านหนึ่งอันนี้ให้ไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับในบรรดาตะกรุดนารายณ์หรือตะกรุดที่ลงด้วยกลบทพระนารายณ์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็น อย่างที่ยกตัวอย่างคือนารายณ์พลิกแผ่นดิน นารายณ์สี่กรแผลงฤทธิ์นารายณ์เกลื่อนสมุทรหรือแม้แต่จะเป็นนารายณ์กลึงจักรนารายณ์หนุนจักรนารายณ์ตวาดหิมพานต์ที่เป็นกลบทนารายณ์ทั้งหมดเนี่ยคุณวิเศษด้านหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นยาดำ คำว่ายาดำก็คือว่าในกลบทนารายณ์เนี่ยก็จะมีคุณวิเศษทางด้านนี้เป็นการเฉพาะอยู่แล้ว คุณวิเศษด้านนี้ก็คือว่าในเรื่องของการคุ้มครองดวงชะตาคุณวิเศษในเรื่องของการโอบอุ้มการยกดวงนี่เป็นคุณวิเศษเลยครับดังจะเห็นได้ว่าถ้าคุณผู้ชมเคยชอบวรรณคดีไทยหรือว่าวรรณคดีอินเดียอะไรก็ตามแต่ดูซีรีส์หนังเทพเจ้าอินเดียอันนี้โอ้เดี๋ยวนี้มีเยอะครับหนังเทพเจ้าอินเดียถ้าคุณผู้ชมชอบแนวนี้เหมือนผมเนี่ยก็จะทราบว่าพระนารายณ์ท่านเสด็จอวตารทุกครั้งทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นการอวตารในปางใหญ่ๆอย่างที่เราเราท่านๆรู้จักกันดีคือสิบปางนะครับหรือจะเป็นปางย่อยๆพระนารายณ์นี่อวตารเยอะมากกว่าสิบปางอวตารเป็นนู่นเป็นนี่ไปหมดนะจะอวตารเป็นปางใหญ่หรือปางย่อยการเสด็จอุบัติหรือนารายณ์อวตารในแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆท่านก็จะเห็นว่าพออวตารมาทีนึงก็ปราบอย่างหนึ่งอวตารทีนึงก็แก้ปัญหาอย่างหนึ่งแบบนี้แหละครับดังนั้นกลบทหรือว่าอิทธิคุณของพระนารายณ์ที่ครูบาอาจารย์ในชั้นปรมาจารย์หรือว่าท่านผู้เป็นโบราณอาจารย์ท่านลิขิตท่านเขียนท่านบัญญัติเอาไว้เนี่ยก็จะมีอิทธิคุณทางด้านคุ้มครองดวงชะตาของผู้บูชาเรียกได้ว่าคุ้มครองดวงชะตาชนิดที่เรียกได้ว่าแก้ไขอุปสรรคปัญหาขวากหนามต่างๆที่ผู้บูชาประสบอยู่ดังนั้นถ้ามีคนหลายคนนะครับมาขอให้ช่วยแนะนำวัตถุมงคล หรือว่าขอคำปรึกษา ผมก็มักจะแนะนำในราวๆว่าจะต้องเป็นตะกรุดที่กลมีกลบทนารายณ์จะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อองค์ใดก็สุดแล้วแต่จะเลือกจะสรรเอาสุดแล้วแต่ว่า บุญหรือว่าบารมีของผู้ที่ขอคำแนะนำจะต้องกับหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์องค์ใดรูปใดวัดใดครับตะกรุดนารายณ์สี่กรแผลงฤทธิ์นี่ว่ากันต่อนะครับมีอิทธิคุณอย่างเช่นผมบอกไปเมื่อกี้คือ ใครดวงตกดวงแตกดวงแยกดวงไม่ดีแหมมีตลอดแล้วครับอย่างเช่นถ้าคนจีนเขานับถือเขาบอกว่าอปีชง ชงมากชงน้อยชงปะทะหรือว่าชงแบบพอเลี่ยงได้อ่ะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าทางโหราศาสตร์ไทยท่านก็บอกว่าดวงตกดวงแตกดวงแยกดวงไม่ดีก็ประมาณว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระราหูเล็งนะอันนี้คำโหรเลยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระราหูเล็งนะครับเป็นเทวดาฝ่ายบาปพระเคราะห์เข้ามามีอิทธิพลต่อลัคนาของเราต่อดวงชะตาของเราว่ากันง่ายๆคนจีนก็เรียกว่าปีชงนะท่านบอกว่าอย่าปริวิตกจนเกินเหตุจงบูชาตะกรุดนารายณ์สี่กรแผลงฤทธิ์นี้ดูเถิดก็ในตำราพระราหูที่กินพระอาทิตย์และพระจันทร์เป็นอาหารและเป็นดาวบาปเคราะห์ คนเกรงกลัวกันทั่วโลกจนต้องมีการเซ่นไหว้ด้วยของดำนั้นลองอ่านขึ้นไปอีกหน่อยจะรู้ว่าเหตุที่พระราหูตัวขาดครึ่งตัวนั้นก็เพราะโดนจักรของพระนารายณ์ตัดล่างขาดนั่นเองอ่าจักรของพระนารายณ์นี่พอปล่อยออกไปจากมือจากพระกรนี่ไม่เคยพลาดเป้านะสุทัศนจักรของพระนารายณ์นี่ มีอิทธิฤทธิ์เป็นอาวุธที่ปราบจักรวาลได้ว่ากันอย่างนั้นเขาบอกต่อไปว่า จักรของพระนารายณ์เนี่ยตัดร่างของราหูขาดอ่านแล้วก็จะถึงบางอ้อว่าที่แท้แล้ว พระนารายณ์ปางแผลงฤทธิ์สี่กรนี่แหละที่ทรงปราบพญาราหูได้เออจริงอันนี้จริงใช่เอออันนี้จริงอันนี้ใช่ นะราหูเป็นเทวดาชั้นบาปพระเคราะห์อ่ากินพระอาทิตย์ได้กินพระจันทร์ได้ก็ใครแล้วครับที่ไปปราบก็สุทัศนจักรของพระนารายณ์นี่แหละครับอ่าก็แปลว่านารายณ์ปราบราหูท่านก็จะได้เห็นว่าในสมัยนี้นะหรือว่าสมัยก่อนก็ดีที่บนหน้าบันพระอุโบสถโดยเฉพาะของสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะมีรูปพระนารายณ์ ทรงครุฑแล้วก็ประทับเหยียบยืนเหนือพระราหูก็จะมีให้ท่านเห็นโดยเฉพาะสมัยนี้ผู้คนมีความรู้มากขึ้น ก็จะทำวัตถุมงคลทำเทพเจ้าในลักษณะที่ผสานกันมากขึ้นอย่างเช่นพระนารายณ์ทรงครุฑด้วยนะแล้วก็ประทับเหยียบพระราหูนี่ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีอิทธิคุณทางด้านคุ้มครองดวงชะตาแก้ดวงแตกแก้ดวงตกแก้ดวงที่ไม่ดีทั้งหลายต่างๆได้นะครับอ้าวพระนารายณ์แผงฤทธิ์สี่กรที่นี่แหละครับที่ปราบพญาราหูได้เรียกว่าชนะกันมาตั้งแต่ปางบันแล้ว คนดวงไม่ดีราหูเล็งราหูย้ายราหูแทรกก็อย่าได้กลัวอย่าได้ตกใจ ก็ท่านมีตะกรุดนารายณ์แผงฤทธิ์สี่กรอยู่กับตัวแล้วราหูก็ต้องเกรงกลัวท่าน <laughs> นะราหูก็ต้องกลัวท่านเกรงท่านที่พญาราหูจะมาเล็งจะมาแทรกจะมาย้ายจะมาทับลักทับดวงท่านก็ต้องแพ้คือยอมคืนดวงคายชะตาแหมคำนี้เพราะราหูเนี่ยอ้าวแพ้เลยนะต้องยอมคืนดวงคายชะตา ไม่อาจจะให้ผลชั่วผลเลวผลร้ายแก่เจ้าชะตาผู้ที่มีตะกรุดนารายณ์แผงฤทธิ์สี่กรนี้ได้เลยนะครับเขาว่าอย่างนั้นคือแพ้เลยละนะ แล้วก็นอกจากนี้ผู้ที่มีตะกรุดนารายณ์แผลงฤทธิ์สี่กรเนี่ยจะเสริมดวงท่านให้ดีขึ้นให้รวยให้เจริญก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมก็เขาแพ้ทางกันเรื่องแบบนี้พระชราหลวงตาแก่ๆแต่ใจสว่างอย่างหลวงปู่เช้ารู้ดีที่สุดแหม ต้องบอกว่าพระชาราอ่าไม่ใช่ดิต้องบอกว่าพระเถระอ่าหลวงหลวงตาไม่เอา ต้องบอกว่าเป็นพระเถระ ผู้มีดวงตาสว่างและใจสว่างอย่างหลวงปู่เช้ารู้ดีที่สุดนะครับก็เป็นตะกรุดสุดขลังอีก รูปแบบหนึ่งว่าด้วยกลบทนารายณ์ซึ่งมีผลมีอิทธิคุณทางด้านคุ้มครองดวงชะตาก็ฝากกันเอาไว้ด้วยครับสำหรับท่านที่จะต้องการมองหาวัตถุมงคลดีๆแท้ๆจากวัดสวยๆเลยพระเกจิอาจารย์ผู้ทำการสร้างทำการเสกรู้พระเวทพยัญถูกต้องตามตำรับและตำรา ทั้งเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเวทวิทยาคมและมีบารมีธรรมพอสมควรอันนี้สำคัญนะครับพระเกจิอาจารย์ที่ท่านมีบารมีท่านก็ย่อมจะใช้บารมีนี่แหละครับช่วยเหลือลูกศิษย์ อ่าถ้าเราไม่มีถ้าพระไม่มีบารมีจะเอาสิ่งใดมาช่วยเหลือลูกศิษย์อ่าดังนั้นพระที่มีบารมีมากๆเนี่ยท่านสร้างท่านทำวัตถุมงคลใดๆไม่เอาราคาเข้ามาเกี่ยวนะไม่ต้องแพงหรือว่าไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าราคาหลักหมื่นหลักแสนอะไรแบบเนี้ยท่านสร้างวัตถุมงคลใดๆบารมีของท่านเนี่ยก็จะหนุนนำให้วัตถุมงคลนั้นมีอิทธิคุณสามารถช่วยเหลือเราผู้ซึ่ง บูชาและหวังพึ่งบารมีหวังพึ่งพุทธคุณท่านได้อย่างแน่นอนครับหลวงปู่เช้าอัตจิตโตแห่งวัดห้วยลำไยก็เป็นลักษณะเดียวกันเป็นพระมากบารมีแต่ทว่าท่านมีความเป็นอยู่มีวัดปฏิบัติเรียบง่ายเนี่ยสมกับเป็นพระแท้จริงๆครับคลิปนี้คงจะต้องขอสมมุติยุติจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะนำวัตถุมงคลใดมาเสนอท่านก่อนจะจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบพบกันใหม่